คุณพร้อมหรือไม่
มีบางครั้ง
เก่งมาก
คุณพร้อมหรือไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
เอามา
เขาพูดไปแล้วรอบนึง
จะพูดว่าเพื่อนไม่ได้
ค่ะ
อะไรพร้อม
อ่ะไม่มีอะไรไปต่อเลยค่ะ เอาเป็นไงบ้างปราง
3 2 1 อ่ะ
ตื่นเต้นจังเลยคะ
เอาเป็นยังไงบ้าง
วันนี้มัน
ค่ะวันนี้
ได้ฟังสัมภาษณ์จากโอบแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
นะ
อ๋อ ก็ โอเคค่ะ
อ่าไม่
นี่คือวันนี้มาเจอกัน
เออครั้งแรกใช่ไหมตั้งแต่
ครั้งแรกไหมหลังเลิกไป
ก็ไม่ค่ะจริงๆแล้วมีไปทำงานด้วยกันมาด้วยแล้วก็เจอกันหลายครั้งแล้วค่ะ
อ่า มีได้
แต่บรรยากาศที่มาเจอกันครั้งแรกหลังจากที่ต่างคนต่างให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างอะมาปราง
มัน
อ๋อก็
มาปังมังตรงลูก
สบายใจสบายใจขึ้นหนูว่าเขาก็น่าจะคิดมาอย่างดีแล้วว่าเราตอบกันแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็
กดดันไหมวันนี้คนจับตามองแบบคู่เราเป็นพิเศษเลย
กดดันไหม
ก็นิดนึงค่ะนิดนึงเหมือนกันกดดัน
แล้วเรามีโอกาสได้คุยอะไรกันไหมแบบว่าแบบ
วันนี้คือตั้ง
ได้คุยกับอะไรเขาอะไร
หลังเวที
อย่างวันนี้เหรอคะ
เออวันเนี้ย
ใด
วันนี้ค่อนข้างยุ่งอะค่ะเพราะว่าก็เลยไม่ได้มีการแบบพูดคุยกันเป็นพิเศษแต่ว่าคุยกันเรื่องแบบ
คุยเลย
brief งานอะไรมากกว่า
ถามจริงมันมี moment ที่แบบประหม่า แบบ
เกรงไหมเกรง
เกรงอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่เกรงค่ะแต่ว่า ก็แบบ ไม่รู้บางทีว่าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าเขาน่าจะแบบโอเคแหละ
เออ
อ่า
ๆเหมือนเป็นมิติใหม่เหมือนกันเนาะ
มิติใหม่เหรอคะยังไงคะ
เพิ่งเลิกกันแบบแต่เราก็แบบมาออกงาน
แบบใหม่
โอ๊ยมันก็ไม่ได้เพิ่งขนาดนั้นมันก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ทำงานด้วยกันมา
คู่กันแล้วแบบ
เออ
หลายหลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะทุกอย่าง
ที่จริงมันยังมีงานที่ค้างคาต้องทำด้วยกันอีกใช่ไหมปาง
มีไหม
อย่าเรียกค้างๆได้ไหมคะ <laughs> มันดูเหมือนว่า
ไม่
ยังงานต่อเนื่องต่อ
มันยังต้องมีต่อ
จริงๆ
เนื่อง
เนื่อง
สามารถมีอีกได้นะคะใน
เออ
เออ
อนาคต
เออ
แต่
ก็ตอนนี้ไม่ได้มีแล้วค่ะอาจจะมีแคมเปญกับทางช้างเนี่ยแหละค่ะ
แต่ต่อไปถ้ามีงานคู่กันก็ยังรับได้ไปเรื่อย
ยังไป
ได้ค่ะก็ต้องดูว่างานเป็นในรูปแบบไหนค่ะ
อืม
อย่างเมื่อกี้ตอนแรกหลายคนก็เอ้ยคิดว่าเราจะไม่สามารถถ่ายภาพคู่กันได้หรือเปล่าแต่
จะ
เออ
เฮ้ย
เราก็สามารถไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะทำไมถึงถ่ายด้วยกันไม่ได้
จาก
เออ
message ที่ถ้าเกิดให้คุณเข้าใจผิดปรางมีโอกาสได้คุยกันบ้างหรือยังอ่ะ
เรื่องอะไรนะคะ
ไม่การสื่อสาร message ที่เขาเข้าใจผิดระหว่างเขากับพี่อะไรเงี้ยทำให้เขาเข้าใจ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ปราง
เรื่องที่เข้าใจผิดไม่ได้คุยอะไรกันค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีคนที่เรารู้เรื่องราวว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้มาพูดคุยอะไรกันค่ะ
ส่วนตัวมันกระทบกับเราเรื่องจิตใจหรือว่า
เรากังวลไหม
สถานะแม้ที่มันแบบอาจจะออกมาตอบแล้วเหมือนดีกันแล้วทั้งคู่แต่ว่ามันกลายเป็นแบบ คนไปต่อความยาวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่แบบว่าคนจะแบบปะติดปะต่อกันด้วยข้อมูลที่เขามีอยู่นะคะเพียงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรใครว่าใครอยากจะคิดในรูปแบบไหนค่ะณวันนี้เราสองคนเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นในรูปแบบเพื่อนมากกว่าก็คือเราสามารถทำงานกันได้ปกติอะไรนะคะ
ตัวเราไม่ได้นอยใช่ไหมคะ นอยไหมคะ
นอยไหมคะถ้าเกิดมีข่าวที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างแรงเราก็นอยค่ะก็ยอมรับว่านอย
มีคอมเมนต์แย่ๆที่เรามีโอกาสได้เห็นได้อ่านบ้างไหมปราง
ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ <chuckles> แต่ว่าก็เหมือนกับเราต้องทำใจยอมรับมากกว่าว่ามันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้แล้วก็เราไม่สามารถ
เออแล้ว
control ความคิดของทุกคนได้ค่ะ
มีคอมเมนต์ที่เลยเถิด
Negative อืม
เลยเถิดที่แบบว่าเกินไปนะเธออะไรเงี้ย
เกินขอบเขตแล้วลุกล้ำส่วนที่เราแบบไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ย
อ่า พื้นที่ส่วน
เออ
บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าพอมันเกินไปมากๆเราไม่รู้ว่าเขาพูดถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่แน่ใจคือเอาแค่อ่านแต่ให้เรารู้สึกสบายใจดีกว่าค่ะ
อ่า
มี cap ไว้บ้างไหมครับเผื่อไว้อนาคต
แคปเตรียมการไว้อะไรเงี้ย
แคปเตรียมการไว้มีบ้างไหมแบบเข้าตากรรมการ
เออยังไม่ได้ค่ะไม่อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตใช่
เป็นราวเนาะวุ่นวายไปอีก
ทุกวันนี้มันยังมีความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง อยู่
ของหนู
ระหว่างตัวเองกับเขาหรือเปล่า
อืมหรือสารที่มันออกมาแบบคลาดเคลื่อนแล้วปางอยากจะแบบ
อ่า
บอก
เคลียร์อะไรเงี้ย
เออไกลเคลียร์อะไรเงี้ย
คือตอนนี้มันแบบมันมีสารแล้วก็ข้อมูลเยอะมากๆที่ปางไม่สามารถที่จะ control ได้ค่ะก็จริงๆเราก็ไม่สามารถ
เออ
control ได้อยู่ดีแต่ว่าคนที่รู้จักเราเพื่อนเราเพื่อนที่สนิทกันรวมถึงตัวเขาเองจริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วดีที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะใช่ค่ะ
เออ เออ
ยืนยันว่าไม่มีการทับซ้อน
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
อย่างเรื่องที่พี่สาวโอบเขาออกมาโพสอะไรอย่างเงี้ยคุณโอบอกว่าเขาอยากขอโทษเราที่ทำให้อาจจะเราโดนว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้คุยเขาได้ขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ ยังค่ะยังค่ะ
อืม
ยัง ยังไม่มีใครมาขอโทษอะไรค่ะ
ก็คือไม่จริงๆปกติแล้วปางไม่ได้สนิทกับพี่สาวโอบส่วนตัวถูกไหม
ก็สำหรับหนูตอนนั้นที่เราแบบยังอยู่ด้วยกันก็สนิทกันนะคะหมายถึงว่าก็ไปงานรับปริญญาเขาที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เหมือนกับเกิดอะไรขึ้น
อ่า อ่า
เขาอาจจะคิดอะไรมุมนึง
อาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันอะไรหรือเปล่าบ้าง
ใช่น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดหนูก็ไม่ได้คุยแล้วก็ไม่ได้แบบ พิมพ์ไปหาอะไรส่วนตัวด้วยค่ะ
จริงปังติดใจอะไรไหมจ๊ะ
ไม่ติดค่ะไม่ติดเพราะว่าเข้าใจว่า มันเป็นความคิดของเขาส่วนตัวค่ะไม่ได้ติดใจอะไร
อืม
ไม่ได้เคืองโกรธ
ไม่ค่ะไม่ ไม่ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ค่อนข้างมีสิ่งที่ต้องโฟกัสเยอะมากค่ะก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องโฟกัสค่ะ
หนักไหมปางเพราะว่ามันเหมือนจะไปได้สวยแต่ว่ามันก็เหมือนแบบยังมีเรื่องมีราวมีอะไรให้เราแบบ
เออ ยังไม่จบ
ต้องมาเคลียร์ต้องมา
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะจริงๆแล้วเพื่อนๆคนไหนถ้าสงสัยอะไรโทรมาถามได้ จริงๆทุกคนอาจจะเป็นห่วงเรามากกว่าว่าเราโอเคไหมอะไรเงี้ยเป็นห่วงจากข่าวที่ออกไปเราก็บอกว่าเราโอเคแล้วเราก็แยกแยะได้ว่าข่าวอันไหนมันจริงไม่จริงหรืออะไรหรือว่าเพจไหนแบบมีเจตนาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราแยกแยะได้ณตรง
อ่า
ดิ
นั้นค่ะ
วกับอารมณ์ตรงนี้ยังไงบ้างอะปา
ก็จะแบบนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพักผ่อน
นอนไปเลย
วิธีการ
ปิดมือ
นอนไปเลย
ฮิวใจคือนอน
ถือเนาะ
นอนไปเลยค่ะ
ปิดมือถือนอนดีกว่า
เออ
นอนหลับนอนหลับ
ไม่ ปิดมือถือก็แบบคิดเสียว่าพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นมาเดี๋ยวเริ่มใหม่เลยอะค่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่ได้มีอะไรที่แบบ
โอเค
เออ
โอเคค่ะมาปราง
ค่ะ พรุ่งนี้ก็เช้า
แต่นอน
พรุ่งนี้ก็
ปีใหม่
แล้วนอนหลับใช่
เช้า
แล้วลูก
นอนหลับใช่ไหมลูก
หลับอยู่ค่ะ
อ่ะ
ปางถอย
เอามาปังกล้อง
ปลากล้องนี้น
หลัง
พี่ออฟนี่อ่ะนู้นก่อนอ่ะ
ะ ปลาก็
ให้นู้นก่อนอ่ะ
ปลาก็ไม่พีกล้องนี้หนึ่งสองหนึ่งสอง
ให้ฝั่งนู้นก่อน
อ่ะพี่พีเสร็จพี่
โอเค
สายตาก็มีนะลูกหนึ่งสอง
หนึ่งก่อน ป้าอย่าเพิ่งไปฝั่งนี้จบเลยลูกอันหนึ่งสองสาม เอาไว้อยากงั้นกล้องพี่อะกล้องพี่ไม่ป้า ป้าเอาป้าอีกทีลูกหนึ่งสองสาม โอเคได้ค่ะลูก
อ่ะมาปังกล้องพี่ออฟนี่มาปัง
คุณมิกเหรอ
ไปยิ้มหวาน
เอาเดี๋ยวมะปรางขากล้องนี้หน่อยค่ะลูกทางนี้ขอ
เอาแนวตั้ง
เอามองกวาดไปเลยลูก นี่นะฮะปางคือตอนนี้มีแค่แคมเปญช้างเดียวใช่ไหมที่ทำงานด้วยกันอย่างอื่นยังไม่มี
ใช่
อลิสาถ่ายรูปตรงนี้ลูก
ถ่ายรูปโลก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พี่อ